มาค่ะ ทุกคนกินข้าว นี่เลย ตำแตง ไข่ต้ม แล้วก็มี นี่นะคะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวลวก นี่ มันดีนะ มันเป็นยา ได้อะไรกินเนาะ มีลิฟต์ด้วย ลูกเลิกโรงเรียนมาละ ต้นหนาววันนี้มีการบ้านเปล่า มีการบ้านไหมวันนี้ มีการบ้านหรือเปล่า สต้งสเต็กก็บ่แซ่บส่ำกับข้าวบ้านๆ เฮาดอกพี่น้อง หรือมันบ่เหมาะกับเฮาก็บ่รู้เนาะ เฮามันต้องแบบนี้ เนี่ย หมูทอด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะ